จังหวัดตราดครับ Kick Off ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัวเพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารเป็นรอบที่สองแล้วครับ นายพิญโยประกอบผลผู้ว่าราชการจังหวัดตราดเป็นประธานเปิดกิจกรรม Kick Off ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสองด้วยการน้อมนำแนวพระราชดำริของสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดา สยามบรมราชกุมารี ในการสร้างความมั่นคงเอ่อขออภัยครับ ในการสร้างความมั่นคงทางอาหารสู่การปฏิบัติ ซึ่งทางจังหวัดตราดนะครับ โดยสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดจัดขึ้น มีส่วนราชการผู้นำกลุ่มสตรีเข้าร่วมกิจกรรม บริเวณแปลงผักสวนครัวภายในบ้านพักผู้ว่าราชการจังหวัดตราด ทางด้านของนายนิธิหลีน้อย รักษาราชการแทนพัฒนาการจังหวัดตราด ได้บอกว่ากรมการพัฒนาชุมชน ได้น้อมนำหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง สู่การปฏิบัติในระดับครัวเรือน ในการสร้างความมั่นคง มั่งคั่งนะครับ ทางอาหารสู่การปฏิบัตินำไปสู่การดำเนินกิจกรรม ปฏิบัติการ เก้าสิบ วัน ปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหารรอบสองทางสำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดตราดได้จัดกิจกรรมครั้งนี้ขึ้นก็เพื่อเป็นต้นแบบรณรงค์ให้ข้าราชการประชาชนได้ร่วมปลูกผักสวนครัว เพื่อสร้างความมั่นคงทางอาหาร และสร้างการแบ่งปันให้เกิดขึ้นในสังคม ซึ่งก็ยังเป็นการช่วยลดรายจ่ายในครัวเรือนให้กับประชาชนอีกด้วย สำหรับการจัดกิจกรรมครั้งนี้ก็มีกิจกรรมที่ประกอบด้วยการร่วมกันปลูกผักสวนครัว มีมอบพันธุ์ผักสวนครัวให้กับผู้เข้าร่วมกิจกรรม การนำชมแปลงผักสวนครัว ภายในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดตราดครับ แล้วก็ยังมีการสาธิตการประกอบ อาหารจากผักสวนครัว การตามประชาชนจังหวัดตราดนะครับที่ปลูกผักสวนครัวไว้บริโภคเองในครัวเรือนก็สามารถแบ่งปันประสบการณ์ในการปลูกผักสวนครัวมาแลกเปลี่ยนผลผลิตเมล็ดพันธุ์ต้นพันธุ์ในทางกลุ่ม Facebook ปลูกรักปลูกผักปลูกความสุขแอดตราดได้นะครับนี่